สวัสดีครับผมนัททวิทย์นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กันที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมพอดี
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พี่ลินนะครับสังเกตมียูทูบเบอร์มาเยอะกันอย่างนี้นะวันนี้นะครับเรามาถ่ายคลิปช่อง SPD
อ๋อ
จริงๆที่เราถ่ายวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ Squid Game ของพี่ไปอะชิงเงินแสนหนึ่งก็คือทุกคนอยากได้ไหมครับ
อยากได้มาก
เรามาถึงก่อนใครนะครับไม่มีใครมาเลยเรามาเนี่ยเรายังไม่เห็นใครรถยังไม่มีเลยนะอันนู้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 น
เฮ้ย
แฝดสยอง
สวัสดีครับ
ครับผมแจ็คแป๊บโฮ
ไม่ใช่ใช่
นั่นครับก็เขามากันเยอะนะครับผมเราก็มากันกี่คนสิบคนฝั่งนู้นมีกี่คนครับฝั่งนู้นมีกี่คน
ฝั่งนี้มีกี่คน
ไปดูดูฝั่งนี้ครับผมดูฝั่งนี้เรามาเยอะกว่าเปิดดิเปิดเลยเปิดเลย
ไอ้มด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มัน
เดี๋ยวเราไปดูว่างานข้างในจะเป็นยังไง
ลุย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 
โอเคครับเจอกัน
เบ้เงินที่ยืมไว้คืนยังอ่ะ
เฮ้ยขอโทษครับเฮียครับครับเฮีย
คืนอ่ะคืนอ่ะที่ยืมไว้อ่ะ
ไม่มีตังค์ใช้แล้ว
หลายวันแล้วนะ
ขอโทษครับเฮีย
ทำยังไงดีเนี่ย
นะทำยังไงดีวะเฮ้ยทำไงดีวะทำไงดีวะทำไงดีวะเกมเฮ้ย
ไอเจโดนแจ็คพงลักพาตัวนะครับมันรอดไหมส่งมาละ
ทำไมมันนิ่งลงอ่ะ
ไอสัตว์ตอนกูโดนลักพาตัวไม่เห็นมาส่งกูเลยแฟ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอาทิ้งเลยเหรอ อย่าไปบอกว่าเหยียบซ้ำนะถอยเหยียบซ้ำนะ
ทำไมมันอ่อนอย่างนั้นนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปดูมันดิ
ดาวไปดูเราน้องตายแล้วน่ะ
เฮ้ยใครเนี่ยเนี่ย
ดาวมาดูดิอุ้มมาดูดิ
เฮ้ยตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอ
หลับในรถแล้วก็มาฟื้นทำไมตรงนี้อ่ะ
งงอะไรป้าป้ามานั่งเป็นอะไรเจ็ดเขาไปทำอะไรบ้าง
เขาทำอะไรบ้างเขาทำอะไร
เขาให้กินยาสลบไปดูที่ช่องแจ๊บแบ๊บเฮลนะครับแจ๊บแบ๊บเฮลนะครับผม
อะไรนะ
เอาไปทำอะไร
ไม่กล้าหรอไม่กล้าหรอกล้าอย่างนี้ดิกล้าแบบผมดิเออ
สั่งสอนสังเต สั่งสอนสังเตครับตอนนี้
โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในจุดที่เราจะต้องแข่งขันนะตอนนี้เขากำลังเตรียมฉากกันอยู่นะเห็นไหมผ่านไปฮีโร่ยูทูบคือช่องหลักก็คือตรงที่ SPD นี่แหละแต่คือเราเป็น vlog ไงเราพามาชิวใช่ไหมดาวเจ็ดอะไรเนี่ยถอดเสื้อทำไมเนี่ย
อะไรก็หอดอ่ะร้อนเนื้อร้อนตัว เฮ้ย กินเหล้ากินเหล้าเหรอเฮ้ยมาดิ มาดิ
นี่เนี่ยเขามีตรวจไอ้นี่โควิดด้วยนะนี่แย่จมูกนะแย่จมูกเดี๋ยวใครไปใคร
เราได้ใช้หรือเป็น
ปืนแล้วฮะเฮ้ยแจ็คแป๊บโฮนะ
อะไรอ่ะสภาพนี้เขายิงเราอยู่แล้ว เกมแรกยืนให้ยิงนะฮะใครยิงได้ เฮ้ย
เอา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  เอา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 
ถ่ายคลิปมาเลยจะพากให้เฮ้ยเออว่าแม่จะพาก
เอาพากเลย
มึงคิดว่ามึง
เจ็ดเขาเจ็ดเขาเอา
พี่เบน แต่ว่าพี่ต้องพากไม่ใช่เหรอเออพาก
ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเดี๋ยวไปพากทีหลังพากสดๆเลยไม่ได้เหรอได้ต่อมา
ไม่เกี่ยวครับพี่
เอาไม่ละใจเย็นก็โดนหลอกใจเย็นก็โดนหลอกละ
ไม่เกี่ยวครับ อย่าพี่อย่าพี่
เกมยังไม่เริ่มเลยพี่ใจเย็นนะพี่นะ
มาดิ มาดิเออใส่กางเกงนักมวยคิดว่าเท่ใส่กางเกงนักมวยแล้วก็วิ่งหนีนี่ก็ไม่เอานะ
ความไม่อยู่ด้วยโยม
มวยกล้าจับ
โยโยมจับให้กูหน่อยจับก่อน
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง เฮ้ย มานี่ดิเออมานี่
เอาไงวะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
เดี๋ยวยัง
ตายตายบางหวานแล้วเนี่ย
อ่ะเดิน
เดินทางไหนอ่ะ เดินทางไหนอ่ะมาดิ
เดี๋ยวไอ้เนี่ย ยอมแล้ว
ไปไปไปสวัสดีครับ อยากแก้โน้ตหนึ่งอะครับ
มาเลยครับ
มาดิครับ
ต่อให้ต่อให้ครับ เจ็บจังเลยนั้นๆกินนมบ้างอ่ะ
กินนม
อยากจะเปลี่ยนนมวัวเป็นแบบส้นตีนป่ะ
มาดิส้มตีนอะอยากกินอะมาตรงนี้ไม่เคยได้กินเลยเนี่ย
ก็อยากให้กินอยู่หรอกนะ
อยากอยากอยากกินของของโนหนึ่งอะ
ไปไปกลับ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 เออใจเย็น ตรวจโควิดตรวจโควิด
แป๊บเดียวใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวกว่า กั้นใจไว้กั้นหายใจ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  เป็นไงเป็นไงดาวเป็นไง
จุกปากจุกคอ
ครับน้องๆเดี๋ยวเราก็จะมารอผลนะครับว่าผลเป็นขีดหรือสองขีดนะครับผมสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเจ้าของงานนะครับผมซึ่งเป็น ซี อี โอ ของที่นี่นะครับเราอยากจะสัมภาษณ์ว่ารู้สึกไงบ้างครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงพี่วันนี้เป็น
เป็นโนหนึ่งก็พอเนี่ย
เป็นโนหนึ่งก็พอ
ซี อี โอ นี่คือแบบว่าเป็นน้องๆของโนหนึ่งนี่โนหนึ่งคือคุมทุกอย่างนะครับผมบนโลกนี้พี่คุมเอง
ครับ
แล้วงานนี้พี่จะกำจัดใครออกจากอย่างเช่นช่อง VAST Studio
เฮ้ยอย่าอย่า
ตกรอบ ตกรอบแล้วยังไม่ได้แข่ง
ไม่คือวันนี้พี่ให้แสนจริงๆใช่ไหมได้ข่าวว่าคือเขาแจกแสนจริงๆ
ไม่มีเตรียมครับไม่มีเซตแจกจริง
คือชนะนี่ต้องชนะแค่คู่เดียวใช่ไหมพี่ เฮ้ยเสียงดังเลยเขาถ่ายคลิป เจอกันครับเดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไง
ไปลุยกัน
และนี่คือทีม VAST Studio นะครับที่จะลงสนามวันนี้นะครับนี่มีผมมีเจดมีเหนือมีดาวแล้วก็มีทีมนะครับดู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 วันนี้สตูเราทุกคนเนี่ยดูดิ เออดูสตูสตูดูดูกี่หน้ากี่ตาครับวันนี้เราเตรียมความมั่นใจเพื่อที่จะชนะพวกเสื้อเหลืองและทั้งหลายนี่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยข้างในนะครับไปติดตามที่ช่อง SPD ครับข้างหลังนี่เลย
ทุกคนคะวันนี้เราจะมากวนตีนพี่แจ็คนะคะ
คิดไปเอง
ใช่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
character character
อยากดัง
อยากดังหักเปล่า
จริงเหรอไม่เป็นไรพี่พี่ยอมพี่ยอมเสียสละ
แสนบาทต้องเป็นของหนูแล้วล่ะ
พี่เสียสละ
ฮะ
ครับพี่เสียสละ
ได้เลยเหรอ
สำหรับน้องดาวแล้ว
ขอเสื้อไปเลยไม่ต้องเล่นแล้ววันนี้พี่แจ็ค
เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย อย่ายุ่งเว้ย อะไรเตะไอ้สัตว์ไม่เปลี่ยนกางเกงมึงอ่ะ เขาให้แต่งเกงสีเหลืองไอ้สัตว์
เฮ้ยก็แบกของวะ
เขาให้เด็กมาด้วย
ไม่ใช่เด็ก
อายุยี่สิบห้าแล้ว
อายุสิบห้า
อะไรก็เรื่องมึงเลยแต่มึงแบบเหมือนเด็กปหกอ่ะ
โอเคมามาไปได้ไปได้เจอเจอเจอกันในสนามพี่แจ็ค
นี่นี่นี่มึงรู้ไหมว่าสนามเนี่ยมันเป็นยังไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ความแล้วเนี่ยแค่ถีบมึงก็คว่ำแล้วเนี่ย
ไม่ได้เริ่มอย่า
เห็นไหม ไม่แค่ถีบมึงก็คว่ำแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ขึ้นอ๋อเป็น
เฮ้ยมึนจริงมึนจริง
แทงหน้า
ไปไหมอย่ายอมเขาอย่ายอมเขา
มึงได้มึงได้ มึงได้มึงได้มึงได้
หยุดก่อนหยุดก่อน
มึนจริงตัวแดด
จูนต้องจูน
เว้ย อะไรเตะไอ้สัตว์ นิดเดียวครับพี่ อย่าพี่อย่า พี่เป็นยังไงไอ้เหี้ย
เกม
ครับคุณคุณเจตครับคุณจะเล่นไหม
ทีมคุณพ่ายแพ้
ถ้าเล่นได้นี่ก็เล่นนะตัวชาหมดเลยแหละ
โอเคนะครับเกมแรกก็จบไปแล้วนะกับเกม A E I O U นะครับผมก็เป็นไงบ้างครับทีมเราทีมเรานี่รวมมือกันมากเลยนะ
ใครทีมมึงอ่ะ อ๋อ
มาด้วยกัน
อ๋อลืมลืม
มาด้วยกัน ก็นะครับผมเป็นไงพี่
เออกระจอกอ่ะคืออยากล่วงอ่ะอยากล่วงแต่ไม่ได้ล่วงไงพยายามเดินหาหลุมแล้วแต่หลุมมันวิ่งหนีเรา
อ๋อ คืออยากล่วงใช่ไหมจัดเลยไหม
อันนี้ยังไงเนี่ยเข้าคนแรก
เฮ้ยธรรมดาครับเข้าคนแรกครับอันนี้จริงๆไม่ได้ตั้งใจเลยนะเห็นพี่ปื้มไงพี่ปื้มไปแค่แค่
แต่มีแต่พวกกระจอกนะที่ตายก่อนอ่ะคนน่าขำเลยว่ะกระจอกแม่งตายก่อนไม่ได้พี่ไม่ได้พี่หมายถึงไอ้พวกในเกมในหนังแม่งตายก่อนใครก็เลย
ถ้าเกิดเขาซัดพี่มาพี่ไหวไหม
ก็ต้องวิ่งดิครับรออะไรแล้ว
โอเคเกมแรกจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูเกมต่อไปนะครับ โอเคครับตอนนี้คือไม่รู้ว่าเกมอะไรเว้ยตอนนี้เราต้องคุยกันก่อนเพราะว่าเรามาด้วยกันไงกับช่องวันโฟวันทูพี่ลินคิดว่าไงเกมต่อไปเขาเล่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเราไม่ถูกจริง
ผมว่า น่าจะวิ่งไล่แปะน่าจะวิ่งไล่แปะ
วิ่งไล่แปะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้เป็นไป
อันนี้เห็นด้วย
เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างแผนกันไว้พี่
เป็นเกมเก่าไง
เนี่ยเราต้องวางแผนวางไว้สี่มุม
อ่าสี่มุมอันนี้สี่มุมนี่คืออะไร
มันคือขอบสนามเว้ย
ขอบสนาม
ตอนแรกพี่ต้องวิ่งก่อนวิ่งอ้อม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 แล้วกลับมาที่เดิม มันจะงง
ก็ถือว่าผมเข้าใจแล้วกันเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปนะครับผมไป ครับผมวันนี้เราเป็นอะไรนะฮะ
เราเป็นผู้พ่ายแพ้ครับ
แต่เรายังมี
ตัวแทนของเพื่อนเรา
อ่าใช่ก็คือพี่การินแล้วก็ทีมงานผมนะฮะไอ้สังเตไป
เกมสังเต
ไอ้สังเตรอดโอ้โห
เป็นความหวังเลยของหมู่บ้านจริงๆเราไม่ได้แพ้เพราะแบบว่าอันนี้นะเพราะเกมนะจริงๆเรายอมแพ้เพื่อให้แบบทีมเราไปต่อ
อ๋อ
มันเป็นแผนใช่เสียสละที่แท้จริง
ไม่ใช่นะเพราะน่าจะไม่ใช่ ครับผมตกรอบแกะน้ำตาลกัน
ตกรอบสองแกะน้ำตาล
แล้วทีมงานเราก็ไปตกรอบตรงชักเขยอนะครับแต่ว่าฝั่งเขาถึกมากนี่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  ครับผมมีเทคนิคยังไงครับผมชนะดึง
ไม่ดึงเล่นๆครับดึงขำๆชนะเอง
ข้างเดียวด้วยนะ
ไม่มาดึงเล่นๆดึงเล่นๆชิวๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราดูในคลิปได้ดึงชิวๆตามช้าเองผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันขอโทษด้วยแล้วกันนะครับที่แบบชนะ
ครับนั่นแหละก็เป็นทีมของพี่บีไงชนะไปละ
พี่บี
ก็ดึงเสร็จแล้วเนี่ยหน้า
ดึงเล่นๆดึงเล่นๆ
ชนะเฉยแต่ยังไม่รู้ไงแต่แต่ว่าพวกคุณก็ต้องไปแข่งกันเองอีกนะ
เออต้องเหลือคนเดียวนะ
ถ้าไปดูในคลิปพี่บีดึงงี้นะ
อ๋อ
ชิวๆดึงอย่างนี้นะแปลกแปลกนะ
ก็คือว่าพี่บี้เนี่ยเป็นตัวเป็นตัวถ่วงทีมใช่ไหมแบบว่าไม่ไม่ไม่ออกแรงเลยเลยไปดูในคลิปครับพี่บี้เราเลย
เราดูเราดูว่าใครจะได้นะ
คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนสังเกตว่าจะมีบุคคลหนึ่งที่ไม่อยู่แล้วน้องเจดนะครับอยู่โรงพยาบาล
เป็นอะไร
เป็นลมก็ไปพักรักษาตัวเดี๋ยวเราต้องไปรับน้องนะครับผมวันนี้ว่าต้องไปจ่ายค่าใช้จ่ายให้น้องเจอกันบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
สนุกมากเลยทุกคนบ๊ายบาย